เช้านี้มี เดโก้ครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ ครับรุ่น DECO LUCIANO ผมว่าทำสวยนะรุ่นนี้ มี ฉลากประหยัดไฟกฟผ.ครับนี่นะครับฉลากประหยัดไฟ ตัวนี้น่าจะเป็น มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ ก็จะมี กุญแจก็จะเป็น มีรีโมทด้วยนะ อาการ อาการก็จะ ต้องแก้ไข ที่ตรงนี้นะครับ นะครับ ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังแล้วมีอาการเบรกตามมา นี่นะครับ ถ้าบิดมาด้านนี้ก็เปิดเบาะ นี่นะครับแบตอยู่นี่นะครับ ติดน็อตนะ ไม่ใช่ อ๋อแบตเป็นแบตแบบลิเธียม ชาร์จข้างในได้ข้างนอกได้นะครับ ชาร์จข้างในได้ยกมาชาร์จข้างนอกก็ได้ นี่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์อยู่นี่ มีทะเบียนด้วยนะครับรถรุ่นนี้ จดทะเบียนได้นะครับ ดิสเบรก ดิสเบรกก็หน้าหลัง ข้างหลังไม่ดังนะครับ ผม ต้องแก้ไข เบรกหน้า นี่นะครับแบตเตอรี่ลงมาถึงนี่เลยรุ่นนี้เป็นหก หกสิบโวลต์นะครับหกสิบโวลต์ หกสิบโวลต์ยี่สิบแอมป์หรือเปล่า ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะต้องดูข้อมูล ก็ทำสวยดีนะ ความเร็ว ความเร็วได้เท่าไหร่ เปิดสวิตช์กุญแจมาก็ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในตำแหน่ง P นะครับ ข้างขวาก็จะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม เราต้องกดไปที่ P หนึ่งครั้ง หรือเปล่า ครับกดไปที่ P หนึ่งครั้งแล้วก็ต้องเอาขาตั้งขึ้นนะครับ ขาตั้งขึ้น นี่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งได้สามสิบเก้าล้อลอยนะ เกียร์สอง เกียร์สองได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบครับ เกียร์สาม ความเร็วอยู่ที่หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่ เกียร์สามครับ ข้างหลังคล่องนะครับเบรกไม่ดังล้อหมุนคล่องดี เปิดใหม่ ก็จะโชว์อยู่ที่ P ถ้าเราบิดคันเร่ง มันจะไม่ไปนะครับมอเตอร์จะไม่หมุน กด P กด P หนึ่งครั้ง เปิดสวิตช์ขึ้นมามันจะอยู่ที่ตำแหน่ง P นะครับเราก็ต้องมากดตัว P ตัวนี้ครั้งหนึ่งถึงจะ มอเตอร์ทำงานอันนี้เกียร์สามเลยนะครับ ได้หกสิบสี่ ไฟหน้า เป็น แอล อี ดี แบบนี้ครับ ยางก็เป็น เรเดียน โช้คก็ทำมาตรฐานนะครับ เป็นดิสเบรกทั้งหน้าหลังแต่ที่ ให้มาแก้ไขก็คือดิสเบรกหน้าดัง ล้อคล่องดีจานก็ไม่คดนะครับ พระเบรก ถ้าจะถอดพระเบรกก็ อันนี้เป็นแผ่นพลาสติกปิดเห็นสปริงอยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่าถ้าถอดพระเบรกก็นี้นะครับ น็อตหกเหลี่ยมสองตัว เดี๋ยวผมจะถอดพระเบรกมาดูนะมีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะมันทำไมถึงดัง อ๋อใช้แบบนี้ เออออกแบบมันดีนะ มีสปริงถ่าง ถ่างพระเบรกเลยนะครับ นี่นะครับ มีสปริงถ่างพระเบรกให้ด้วย คือว่าตัวนี้ เข้ามาสีก็ไม่น่าใช่ ต้องอยู่ต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่เหมือน รถ พวก เวฟร้อยนะครับเวฟร้อยนั้นมีสปริง สปริงคอยดีด กดตัวนี้เข้าไว้ ไม่ให้พระเบรกดังอันนี้คอยถ่างให้เลย ก็ออกแบบมาดีนะ ครับดูร่องรอยที่จานแล้วก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เวลา วิ่งไปแล้วมันก็ไม่ดังนะ จะเดินหน้าถอยหลังเสียงดังเอสอาร์เอสอาร์อยู่ ครับเดี๋ยวลองแก้ไขดู ครับหลังจากทำความสะอาดพระเบรกแล้วว่ามีอะไรติดขัดมีเศษหินเศษอะไรเข้าไปยัดไหมปัดออกเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่อย่าให้ให้ให้สปริงนี่นะครับเห็นไหมเห็นเหล็ก สปริงที่มันคอยถ่างพระเบรกอยู่ ก็ลงตามร่องของเขานะแล้วก็ใส่สลัก หกเหลี่ยม ไงครับ ทำอะไรนะ เย็บเป้า ครับวางไว้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้ แน่นพอประมาณ ยังไม่หายนะครับ ครับถอดมาดูใหม่ ถอดดูขาสไลด์ ขาสไลด์ก็คล่องตัวนี้นะครับ สไลด์คล่องนี้ ครับทำเรียบร้อยแล้วนะลองมาลองดูว่ามันจะหายไหม เสียงดังจุ่มรุ่นหน้าถอยหลังนะครับ ไม่มีเสียงดังแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับเรียบร้อย ไม่ดังแล้วนะครับ แต่มันจะมีเนี่ยขาสไลด์ ขาสไลด์มันชนตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย เวลา เวลาเราขันน็อตนะหาแหวน ทำความสะอาดอะไรเนี่ยก็ไม่หายนะครับไปหาแหวนเบอร์สิบสองอ่ะเนี่ยมาใส่ตรงขารองขารองขาเบรกตัวเนี้ย ไอ้ขาสไลด์มันยื่นออกไปนี่มันสุดนะครับมันเหมือนว่ามันสุดพอดีเลย มันก็เลยมาเสียดสี ด้านนี้ครับ เหมือนขามันตายอ่ะเราก็ให้ช่องว่างมัน หาแหวนเบอร์สิบสองมาใส่ อย่างละตัวตรงนี้นะครับก็ให้ขาสไลด์เนี่ยมันมีช่องว่างนะเห็นไหม ทีแรกก็ดึงเข้ามามันมันเหมือนว่ามันสุดเลย มันก็ ก็คล่องตัวดีนะแล้วก็เสียงดังก็หายไป เนี่ย แรกมันเอสเอสเลยเดินรุ่นหน้าถอยหลัง ทำเบรกเสร็จแล้วพามาดูแบตเตอรี่ นี่นะครับ เป็นลิเธียม นะยกเอาไปชาร์จอ๋อยกเอาไปชาร์จข้างนอกได้นี่ครับนี่ครับปลดปลั๊กตัวนี้นี่นี่ครับ วันเดือนปีที่ผลิต ครับเป็น เท่าไหร่เนี่ย หก หกสิบ สิบเจ็ด เอส กี่แอมป์เอ่ย ครับเป็นหกสิบสองจุดเก้าโวลต์สิบเจ็ด เอส ยี่สิบแอมป์นะครับยี่สิบแอมป์ อุ้ยหนักเลยเหมือนกันนะเนี่ยปลดปลั๊กตัวนี้ ครับเอาไปชาร์จด้านนอกได้ แล้วก็ที่ชาร์จมันก็จะมีชาร์จด้าน ชาร์จนี่นะครับ ชาร์จได้สองอย่างนะครับ ครับอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร DECO LUCIANO มีเบรกหน้าดังอย่างเดียว เอ่อ ฟังก์ชันก็จะมี จุดนี้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้มีช่อง ยู เอส บี มีฉลาก ประหยัดไฟเบอร์ห้า มีกุญแจ รีโมท ครับเรือนไมล์ก็ เรือนไมล์ก็สวยดี ถ้าอย่างนี้ยังไม่ยังไม่ทำงานนะครับ กดครั้งหนึ่ง ทำงานแล้วนะครับ ต้องเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นด้วยนะครับ เบรกหน้าหลังดิสเบรก ก็น่าใช้นะครับ ความเร็วก็ หกสิบเจ็ดสิบ แบตลิเธียมด้วย จดทะเบียนได้ด้วยแม่บ้าน จ่ายตลาด ก็หุ่นก็สวยดีนะครับ มีเบรกดังอย่างเดียวก็แก้หายแล้ว แน่นหนาดี ยางเป็นขอบสิบนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบ ขอบสิบ สามร้อยสิบ ตะเกียบหลังนี่ก็มาตรฐานเลย แบตก็ลูกใหญ่ ยี่สิบ แอมป์นี่ลูกใหญ่นะ ดึงขึ้นมานี่หนักเลย ขอบพระคุณนะครับ นานๆมีเข้ามาเลยถ่ายให้ดูนะครับ เป็นแนวทางแม่บ้าน ราคาก็ไม่ถึง สามหมื่น นะ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยครับ ถามเจ้าของแล้ว ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ไม่ถึง สองหมื่นเก้าพัน มีทะเบียนได้ด้วย ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม